คุณแม่มือใหม่อย่าเพิ่งเครียด ปัญหาผิวผื่นผ้าอ้อมจากความร้อนและความชื้นแก้ได้ พยาบาลมาบอกคุณแม่เอง เดี๋ยวฟังพร้อมกันคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่โบนะ สุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะ ก่อนอื่นมารู้กันก่อนผื่นผ้าอ้อมคืออะไร ผื่นผ้าอ้อมคือการอักเสบของผิวหนังตรงใต้ผ้าอ้อมที่ลูกสวมใส่ ซึ่งมักจะเกิดกับลูกที่สวมใส่ผ้าอ้อมค่ะ เอาแม่ แล้วสาเหตุเกิดจากอะไร ข้อ1นะคะ ผิวหนังลูกน้อยมีความอับชื้น และมีการอักเสบจากสารระคายเคือง เช่น ปัสสาวะ อุจจาระ และยิ่งช่วงเวลาที่ลูกถ่ายเหลวนะคะ ก็มักจะเจอบ่อย สาเหตุข้อที่2นะคะ จากการที่สวมใส่ผ้าอ้อมนะคะ ที่รัดแน่นหรือล้วมจนเกินไป จนทำให้ไปเสียดสีผิวหนังตรงบริเวณนั้น สาเหตุข้อที่ 3 เกิดจากผิวหนังลูกนะคะ ที่ไม่สมบูรณ์ เช่น ผิวแห้งหรือผิวแฉะ และไปสัมผัสกับปัสสาวะหรือว่าอุจจาระนะคะทำให้ผิวหนังบริเวณนั้นเกิดการอักเสบจนกลายเป็นผื่นผ้าอ้อมค่ะ และสาเหตุข้อที่ 4 ลูกมีการกินยาฆ่าเชื้อบางอย่าง ที่อาจจะไปฆ่าเชื้อโรคประจำถิ่นตรงบริเวณนั้น แล้วอาการผื่นผ้าอ้อมจะเป็นอย่างไร เริ่มจากเป็นผื่นแดงตุ่มเล็กๆนะคะ รวมตัวกันเป็นปื้นๆหรือเป็นแผล ถ้ามีอาการเพียงแค่เล็กน้อย จะเจอว่าลูกค่ะจะยังไม่มีอาการงอแงอะไร และเมื่อเป็นเยอะขึ้น จะพัฒนาเป็นแผลถลอก ลูกจะมีอาการคือร้องไห้งอแง ไม่อยากเล่นไม่อยากจะขยับตัว เพราะผิวหนังตรงบริเวณนั้นนะคะ จะมีการเสียดสีและทำให้ลูกเจ็บ และก็จะทำให้ลูกนะคะ นอนหลับได้ยากขึ้นแม่โบคะแล้วถ้าลูกนะคะ เกิดปัญหาผื่นผ้าอ้อมขึ้นมาแล้ว จะดูแลหรือว่ารักษาลูกอย่างไรคะแม่ ข้อที่1นะคะ คุณแม่จะต้องทำให้ผิวหนังตรงบริเวณก้นลูกน้อยนะคะ สะอาดแล้วก็แห้งอยู่เสมอนะคะ รวมกับทาครีมเพื่อลดผื่นผ้าอ้อม และเปลี่ยนผ้าอ้อมทันทีนะคะ ที่ก้นของลูกน้อยเปียกแฉะค่ะ ข้อ 2 ทำความสะอาดก้นลูกน้อยให้สะอาดด้วย จะเป็นน้ำสะอาดเพียงอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดก้นลูกน้อยโดยเฉพาะ แต่ว่าเลือกที่อ่อนโยนนะ แล้วก็3นะคะ สะดวกกว่านั้นนั่นก็คือใช้ผ้านุ่มชุ่มชื่นเช็ดทำความสะอาดก้นลูกน้อย แต่ว่าจะต้องเลือกนะคะที่ปราศจากแอลกอฮอล์แล้วก็ปราศจากน้ำหอม ไม่ว่าจะใช้วิธีทำความสะอาดก้นลูกน้อยแบบใดก็ตามนะคะ ควรทำความสะอาดก้นลูกน้อยอย่างเบามือนะคะภายหลังจากทำความสะอาดก้นลูกน้อยเสร็จแล้วนั้น ควรซับผิวหนังตรงบริเวณก้นลูกน้อย เน้นย้ำเหมือนเดิมนั่นก็คือซับนะคะไม่ใช่ถูเนาะทำอย่างเบามือ 3 ทาครีมเพื่อลดผื่นผ้าอ้อม ควรเลือกที่มีส่วนประกอบของสารเคลือบผิว เพื่อที่ป้องกันไม่ให้ผิวหนังของลูกนะ สัมผัสกับปัสสาวะแล้วก็อุจจาระค่ะ ควรเลือกที่มีส่วนประกอบของซิงค์ออกไซด์และควรเลือกที่มีส่วนประกอบของไทเทเนียมไดออกไซด์ครีมทาผื่นผ้าอ้อมนะคะ จะช่วยฟื้นฟูปัญหาผื่นผ้าอ้อม และทำให้ผิวหนังตรงส่วนนั้นนะกลับมาแข็งแรงค่ะ และไม่ทาแป้งตรงบริเวณส่วนนั้น เพราะว่าจะยิ่งดูดความชื้น และจะยิ่งทำให้อับชื้นกันไปใหญ่เลยค่ะ ยิ่งทำให้ปัญหาผื่นผ้าอ้อมนะคะ ไม่ดีขึ้นแถมยังอาจจะลุกลามมากกว่าเดิมอีก หากคุณแม่นะคะ ได้ดูแลผิวหนังก้นลูกน้อยนะคะ ทั้งหมดแล้วพบว่า ผื่นผ้าอ้อมนะคะยังไม่ดีขึ้น คุณแม่อาจจะต้องพาลูกนะคะ ไปพบหมอเพื่อให้คุณหมอนะคะ พิจารณาจ่ายยาให้การรักษากับลูกคุณแม่ต่อไปค่ะแม่โบคะแล้วเราจะป้องกันไม่ให้ลูกน้อยนะคะ เกิดผื่นผ้าอ้อมได้อย่างไร ข้อที่1นะคะคุณแม่ควรดูแลผิวหนังก้นลูกน้อยนะคะ ให้สะอาดและแห้งเสมอ ร่วมกับการทาครีมเพื่อลดการเกิดผื่นผ้าอ้อม การทาครีมเพื่อลดการเกิดผื่นผ้าอ้อม สามารถทาได้ตั้งแต่ลูกน้อยคุณแม่นะคะ อยู่ในวัยทารกแรกเกิด เพราะว่าครีมนี้นะคะจะทำให้ผิวก้นลูกน้อยของคุณแม่นะคะ มีความแข็งแรง และสามารถทาไว้ได้นะคะ ก่อนที่จะเกิดปัญหาผื่นผ้าอ้อมด้วยค่ะ การป้องกันข้อที่ 2 เลือกใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูป เพราะว่าจะดูดซึมความชื้นได้ดีกว่าผ้าอ้อมแบบผ้า และยิ่งถ้ามีคุณสมบัติที่เน้นในเรื่องของการซึมซับดี แห้งสบายระบายอากาศได้ดี ก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดผื่นผ้าอ้อมได้ดีมาก เช่นผ้าอ้อมสำเร็จรูปของ MamyPoko รุ่น Premium Extra Dry แบบกางเกงพรีเมียมรายแรกในไทยที่สามารถลดอุณหภูมิภายในผ้าอ้อมได้ถึง 2 องศา หรือเรียกว่าผ้าอ้อมคลายร้อนนั่นเอง มีนวัตกรรมขอบเอวระบายเหงื่อให้ลูกน้อยแห้งสบายตัวตลอดเวลา จึงช่วยลดการเกิดผดผื่นที่เกิดจากความร้อนและความชื้นได้เป็นอย่างดี และยังมีแผ่นซึมซับ Speed Air Wave ที่ช่วยซึมซับน้ำปัสสาวะได้อย่างรวดเร็ว ผิวหน้าสัมผัสจึงแห้งป้องกันการรั่วซึม และซึมซับน้ำได้มากถึง 6 แก้ว หรือยาวนานสูงสุดถึง 12 ชั่วโมงทำให้ก้นลูกน้อยแห้งไม่เหนียวเหนอะหนะถ้าลูกคุณแม่นะคะสวมใส่ผ้าอ้อมตัวนี้นะคะ คุณแม่ไม่จำเป็นที่จะต้องพักผิวลูกเลยค่ะเพื่อให้ลูกน้อยของคุณแม่นะคะ อารมณ์ดีตลอดทั้งวัน เพียงเท่านี้ก็จะช่วยลดปัญหาผิวผื่นผ้าอ้อมในลูกน้อยลงได้นั่นเองค่ะ
ผ้าอ้อมสำเร็จรูปของ MamyPoko รุ่น Premium Extra Dry มีให้เลือกใช้ทั้งสำหรับเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง และมีให้เลือกหลากหลายไซส์ ไม่ว่าจะเป็น
ตั้งแต่ไซส์ S ถึงไซส์ XXXL
น้ำหนักที่เหมาะสมในไซส์ S จะเริ่มตั้งแต่ 3-8 กิโลกรัม คุณแม่เลือกไซส์ผ้าอ้อมให้เหมาะสำหรับน้ำหนักตัวลูกน้อยนะคะ
และนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับวิธีป้องกันการเกิดปัญหาผิวผื่นผ้าอ้อมของลูกที่แม่โบนำมาแบ่งปันให้แม่ๆฟังวันนี้ อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันไปให้คุณแม่ท่านอื่นได้รู้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ